วันนี้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมากันทั่วประเทศ เพื่อที่จะมารับความรู้องค์ความรู้ต่างๆ ที่เราจะร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ก็ได้เชิญนายกอบจ.ทั่วประเทศ มาฟังนะครับฟังสิ่งที่ดีๆนะครับแล้วก็ มาสานสัมพันธ์ระหว่างนายกด้วยกันด้วย
องค์ความรู้ต่างๆซึ่งทางนิด้านะคะคณะบริหารการพัฒนาสิ่งแวดล้อมก็มีการศึกษานะคะทฤษฎีนะคะมีการลองปฏิบัติสร้างกรณีศึกษาที่ประสบความสำเร็จถอดบทเรียนต่างๆเพื่อเอาไว้ใช้นะคะแล้วก็เป็นประโยชน์กับองค์กรต่างๆโดยเฉพาะท้องถิ่นการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดีเริ่มต้นที่พวกเราทุกคนนะคะแล้วก็ผู้ที่ใกล้ชิดกับเราที่สุดก็คงจะเป็นท้องถิ่น
มาร่วมกันประชุมเพื่อกลับไปพัฒนาแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนในแต่ละจังหวัดค่ะ
เราก็อยากมาแลกเปลี่ยนว่าไอ้ที่เขาไม่เหมือนเราน่ะ จังหวัดอื่นๆน่ะเขามีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมอะไรบ้างวันนี้ก็เลยมาค่ะ
ถ้าไม่ถูกต้องตรวจสอบเมื่อไหร่ก็ไม่ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเราไม่เอาแน่นอนเราไม่งกเราไม่อยากได้สิ่งที่ควรไม่ได้เราได้ในสิ่งที่ถูกต้อง
นายมนเทียนเจริญผลรองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินได้มาปาฐกถาและก็มาพูดคุยให้กับบรรดานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ทั่วประเทศไทยที่เข้ามาอบรมในงานนี้นะคะสิ่งที่เราเห็นก็วันนี้คือสิ่งที่มันเป็นประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนที่จะได้จากการที่นายกที่มีวิสัยทัศน์เด่นชัดคือเข้ามาการอบรมว่าจะปฏิบัติอย่างไรพระราชบัญญัติต่างๆนั้น ใช้ได้หรือไม่ระเบียบนั้นตรงหรือเปล่าวันนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด แห่งประเทศไทยโดยท่านนายกบุญชูจันทร์สุวรรณและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องวันนี้จัดงานนี้เพื่อส่งเสริมแล้วก็ที่สำคัญคือระเบียบต้องว่าไปตามระบบ ให้มันครบ
ถ้าอบจ.เนี่ยเข้าใจกฎหมายระเบียบเข้าใจวิธีปฏิบัติอย่างถูกต้อง แล้วกล้าทำไม่ต้องกลัวว่าสิ่งที่ทำทำได้หรือทำไม่ได้สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันมีกฎหมายระเบียบรองรับ มั่นใจและทำในสิ่งที่ถูกต้องประโยชน์เกิดแก่ประชาชนในท้องถิ่นแน่นอน
ตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องพัฒนาตัวเองอยู่เฉยไม่ได้อยู่นิ่งไม่ได้เพราะว่า ประชาชนในพื้นที่เนี่ยเขาก็ต้องการ พัฒนาต้องการการเปลี่ยนแปลง
เรื่องของระเบียบนะครับก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะครับมีการแก้ไขเพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลา
เพื่อความถูกต้องที่เราจะได้นำไปดำเนินการนะคะในการบริหารงานในองค์กรของเราด้วยอะค่ะ
ทุกฝ่ายร่วมใจกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเยี่ยม
ต้องขอบคุณทางสมาคมอบจ.แห่งประเทศไทยที่ไว้วางใจให้ Green Ecology และก็นิด้าเข้ามาร่วมจัดทำหลักสูตรนี้และหลักสูตรต่อๆไปค่ะ